สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอัญชันนะคะลาเต้อัญชันลาเต้ หลังจากพักไปหลายวันนี้ก็อันนี้คือดอกอัญชันแห้งนะคะถ้าถุงก็มีตั้งแต่ยี่สิบถึงห้าสิบบาทก็ขายเป็นกิโลกิโลก็หลายร้อยอยู่เนาะ อัญชันลาเต้นี่น้ำร้อนตวงสักสี่ห้าออนก่อนแล้วก็ใส่ลงไปอัญชันหนึ่งช้อนนะคะ อัญชันหนึ่งช้อน ใส่เลย ขายไปก็กำไรอยู่แล้ว ถ้าคนเท่าไหร่มันก็จะไปหนักนมสดนะคะเราก็คนคนให้สีมันออก แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็จะสีก็จะออกมาเข้มๆเลย คือเวลาเราทำให้ลูกค้าเราล้างก่อนก็ได้นะคะ นี่เป็นวัน คนแล้วก็จากนั้นเราก็มาทำนมสดนะคะแยกกันลองดูนะคะแยกกันก็อยู่ที่นมสดก็อยู่ที่สามออนนะคะ สามออน ใช้นมเมจิสี นะคะ ใช้นมเมจิ จากนั้นก็เชื่อม ค่ะ น้ำเชื่อม อันนี้เราทำคล้ายๆมัทฉะลาเต้เนาะน้ำเชื่อมใส่เยอะก็ประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะหวานมาก ใส่ลงไปในนมเลย ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เริ่มเข้มละสีเริ่มเข้มละ จะเริ่มเข้ม คือเราเราต้องเราต้องใส่ก่อนแช่ไว้ก่อนแล้วก็เราก็ ใส่กรองค่ะ กรอง สามฟองเท่ากันค่ะ ใช่ ไม่ไหล แล้วก็เรา ตรงได้ที่แล้วก็ใส่เลยค่ะใส่แก้ว ใส่แก้ว แล้วก็มาน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ อืม สีสวยไหมคะแต่ถ้าได้เข้มอย่างนี้ก็โอเคนะหรือว่าเราจะเราก็จะเติมนมลงไปก็ได้ค่ะเติมนมให้มันแบบจริงไม่เติมก็สวยเนาะถ้าเติมมันสีก็จะ เข้มหน่อยจากนั้นเราก็ทำฟองค่ะ เพื่อความสวยงาม แช่นมเย็น มันก็ตีให้ฟอง อืม ฟองละเอียดมากหัวตีดีมากเลย แล้วปิดฝาแล้วค่ะ เทเลยค่ะ อันนี้นมที่แช่เราไปแช่เย็นนมสดเมจิเหมือนกันนะคะแล้วก็สองออนครึ่งนะคะมันก็จะได้เต็มพอดี อันนี้เดี๋ยวใส่สองออนไม่เต็มก็ สวยงามไหมคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ อืม ใส่สองออนครึ่งก็เต็มพอดีนะคะ ไม่ค่อยทำฟองอ่ะทำให้ลูกค้าไม่ได้ทำฟองหรอกค่ะทำแค่ธรรมดาสวยๆแค่นี้นะคะจบแล้วคลิปนี้ไปคลิปต่อไปนะคะหลายนาทีแล้วโอเค เดี๋ยวเน็ตมันช้าไลฟ์สดเน็ตก็ช้าเนาะ ขอบคุณค่ะ